โอ้ยอย่างนั้น
จะ จะ จีจะ
จะ
จี
จะ
จีจะ จี จะ
เย้
โอ้ยเก่ง
ตบมือตบมือเก่ง
เก่ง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 
อันยิ้มอ้าปากความดีไหม
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาแม่วางให้อันนี้
เอาอีกเอาอีก
อ่ะใส่ใส่อ่ะใส่ใส่
โอ้เก่
เย้
ง
เยี่ยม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 
โอ้
เย้
เอาตบมือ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 
เก่งจังเลยตบมือตบมือเย้ อ้อนเหมือนเรา ว้าวเก่งตบมือให้คาร์โลด้วยเสียวคืนเองเดี๋ยวก่อน
โอ้
เอาวางวางเอาวางวาง
เอาขึ้นเออเอาขึ้นเองยังว่าเป็นไรนะ
เอาวางเย้
คุณเอาขึ้นแล้วเอาลงเองนะ
โอเค
เก่ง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 
จ้า เย
เก่งเก่ง้เก่งเก่ง
ตบมือตบมือตบมือ
เยี่ยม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 เอง
เดี๋ยวเอาคืนเอง
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเองเอาขึ้นไปเก็บเอง
เอาไปเอาเอาอึบอึบค่อยๆยืน
เอาขึ้นวางเองขึ้นวางเองอึดอึด
โอ้
นานเอาขึ้นไปวางเอง
โอ้โอ้
โอ้ย
อันนี้
ทุลักทุเลมากเลย
ค่อยๆวางสิลูกอันนี้อันนี้
เอาวาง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 แล้วป้าตบมือให้
วางเบาๆลูกวางเบาๆมันถึงจะอยู่
เย
เออเก่ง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 โอ้
้ไปแล้วไปเอานั่นขึ้นได้บาทนี้
ตุ๊กตากันวางเอง เอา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 พี่กระต่ายขึ้นเองด้วย
ไหวบ่เนาะ ตุ๊กตาใหญ่ก็คน เย้
เยี่ยมเก่ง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 
เยี่ยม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  เย้
ไอ้ยา เยี่ยมเยี่ยม
ตบมือเก่
เก่งมากเลยอ่ะโอ้ย
ง
ตัวเองโทรศัพท์ทำอะไรเขาจะถ่ายคลิปลูก
เย้ ตบเก่งมาก โอ้ ฮัลโหลหลับแล้วมั้ง ฮัลโหลเอ๋มั้ง ไหนหมอนอ่ะดูตรงไหนไหนหมอนหมอนโอ้เก่ง โอ้ยหมอนอยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้ยน่ะ
ไหนแม่แม่ยังไง ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เย้ เอาลงเอาลง เอาเลือกพอ เยี่ยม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 เก่งๆเลยนะ โอ๊ย
เอาไปขึ้น เอาขึ้นไปวาง
ลูกไม่เหนื่อยเหรอ
บัว
โอ๊ย
เล่นอุตลุดกันยังวะ
โอ้ย
เย้
โอ้ย
เก่งจังเล
โอ้ย
โอ้ยติดตบมือติดตบมือ
ย
โอ้
โอ้ เอาตัวหนึ่งหลุบลงหันทีฮะ
อืม
เย้
ว้าน่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมดแล้วเก่งมากโอ้โห
โอ้ น่ะ โอ้
เก่งจังเลยเนี่ยเด็กชาย
น่ะว่าน่ะว่าน่ะ
ตัวเองโทรศัพท์ล่ะ
เนี่ย เรียนเก่งจังเลยยา